สนับสนุนโดย น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ กลับมารับชมทันข่าว สิบนาฬิกากันสักครู่ โดยช่วงนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน นิ้ง พรศิริกุลพัวทา ที่ประเทศสเปนและโปรตุเกสเกิดเหตุไฟฟ้าดับเป็นวงกว้าง ประชาชนต้องใช้ชีวิตท่ามกลางความมืด และมีการประชุมด่วนเร่งหาสาเหตุ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า ระบบจ่ายไฟฟ้าในสเปนและโปรตุเกสเริ่มกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง หลังเกิดไฟฟ้าดับครั้งใหญ่ในหลายพื้นที่ทั่วสเปนและโปรตุเกสจนรัฐบาลทั้งสองประเทศต้องประกาศภาวะฉุกเฉินเพื่อรับมือกับความโกลาหลที่เกิดขึ้น หลังการคมนาคมขนส่งและการสื่อสารได้รับผลกระทบหนัก โดยที่สเปนทางการต้องยกเลิกการให้บริการรถไฟฟ้าและเที่ยวบินต่างๆ ซึ่งขณะนี้ยังมีผู้โดยสารติดค้างในรถไฟกว่า สิบ ขบวน บ้านเรือน ร้านค้า ร้านอาหารอยู่ในความมืด ด้านนายกรัฐมนตรีสเปนเผยกำลังเร่งสอบสวนหาสาเหตุของเหตุไฟฟ้าดับครั้งนี้พร้อมเตือนประชาชนว่าอย่าหลงเชื่อในข้อมูลผิดๆ ขณะที่นายกรัฐมนตรีโปรตุเกสยืนยันว่าไม่มีข้อบ่งชี้ว่าเป็นการโจมตีทางไซเบอร์ นอกจากนี้ฝรั่งเศสยังเกิดไฟฟ้าดับในช่วงเวลาสั้นๆด้วยเช่นกัน ที่ประชุมครม.เช้านี้ที่มีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีประชุมครม.สัญจรภาคอีสานตอนบนที่จังหวัดนครพนมยังมีหลายวาระเข้าสู่ที่ประชุม อาทิกระทรวงมหาดไทย เสนอการทดสอบระบบแจ้งเตือนภัยผ่านโทรศัพท์มือถือเคลื่อนที่ เซลบอร์ดแคสต์ กระทรวงการต่างประเทศ เสนอรัฐบาลสหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเอธิโอเปีย ขอเสนอแต่งตั้งเอกอัครราชทูต วิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเอธิโอเปียประจำประเทศไทย กระทรวงกลาโหมเสนอผลการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนอย่างไม่เป็นทางการ พลตำรวจเอกกรชัยคล้ายคลึง รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ประชุมคณะกรรมการตำรวจที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ในช่วงที่ผ่านมา และกรณีเครื่องบินตก เพื่อเร่งรัดขอรับสิทธิประโยชน์ และสวัสดิการต่างๆ ช่วยเหลือดูแลข้าราชการตำรวจและครอบครัวบรรเทาความเดือดร้อน ตลอดจนบำรุงและเสริมสร้างขวัญและกำลังใจ ให้แก่ข้าราชการตำรวจที่ได้อุทิศตน เสียสละในการปฏิบัติหน้าที่ พร้อมสำรวจข้อมูลข้าราชการตำรวจที่ทุพพลภาพ ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ เพื่อให้การช่วยเหลือด้านสวัสดิการต่างๆ นอกจากนี้ยังกำชับการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลศพ แก่ข้าราชการตำรวจกองบินตำรวจทั้งหกนาย จากเหตุเครื่องบินตำรวจตกขณะปฏิบัติภารกิจทดสอบการบินฝึกกระโดดร่มในพื้นที่ทะเลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยอย่างสมเกียรติผู้มีจิตวิญญาณของความเสียสละกล้าหาญคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนเป็นลำดับแรกจึงขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวของข้าราชการตำรวจ
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
อื้อหือ ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่ม อร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการเที่ยงวันทันข่าวเวลา สิบสองนาฬิกาแล้วกลับมาพบกับดิฉันทันข่าวอีกครั้ง สิบสี่นาฬิกาสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ